สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งวันนี้อยู่กับเกม Onmyoji ก็จะมาคุยถึงเรื่องดันงู สิบ กับดันงู สิบเอ็ด ฟาร์มอันไหนดีนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร มาดูที่ทีมลงดันงู สิบเอ็ด ของผมกันก่อนนะครับ ก็เริ่มจากตัวแรกก็คือชูเทนโดจิ
Okay.
เอส พี ใส่มิตามะนกฟ้า speed เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นตัวเปิดเพื่อเร่ง speed ให้กับเพื่อนๆในทีม แล้วก็ทำให้เพื่อนๆในทีมตีแรงขึ้น ถัดไปก็เป็นตัวเพิ่ม damage นะครับ ก็คือน้องหุ่นฟางใส่มิตามะพูดกระดูกขาวทำให้ฝั่งตรงข้ามที่ถูกหุ่นฟางผูกอยู่เนี่ยได้รับ damage แรงขึ้น โดยก็ตั้งเป็น speed ลำดับที่ หนึ่งถึงสอง ถัดไปเป็น damage เปิดตัวแรกนะครับ เป็นอิบารากิโดจิ เอส พี ก็จะใช้มิตามะเป็นพูดเงาเอ่อโดยที่ speed เนี่ยให้น้อยกว่าเซเมไว้นะครับ เพื่อให้เซเมได้ใส่ skill buff ก่อนนะครับ สุดท้ายเป็นตัว damage ปิดใช้เป็นทามาโมะ เอส พี มิตามะเป็นฮาริออนนะ ก็ stat ประมาณนี้เลย โดยเซเมจะใช้ skill เป็น Amulet Death ก็คือเพิ่มความเสียหายที่ฝั่งตรงข้ามได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะฟาร์มดันงูแล้วก็จะจดบันทึกของที่ได้รับจากดันงู สิบเอ็ด แล้วเดี๋ยวจะมาเทียบกับดันงู สิบ อีกทีหนึ่งว่าได้ของแตกต่างกันยังไง แล้วก็จะสรุปให้อีกทีนะครับ ก่อนฟาร์มก็อย่าลืมเปิด buff soul ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มิตามะมากขึ้น
呪怨のくさび。
さっき番宣。
もう時間だよ。
百鬼延年。俺は天下の悪鬼を貫く刀である。
呪怨のくさび。
さっき番宣。
A few moments later.
ถัดไปเป็นดันงู สิบ นะครับ
呪怨のくさび。
これでよし。
さっき番宣。
あたいが案内してあげるよ。地獄まで。もう時間だよ。
私、頑張るから。
百鬼延年。
呪怨のくさび。
私が預かっておくね。
さっき番宣。
A few moments later.
หลังจากฟาร์มดันงูสิบแล้วก็ดันงูสิบเอ็ดอย่างละสิบครั้งก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ฟังนะครับ อย่างแรกก็คือดันงูสิบนั้น drop มิตามะสี่ดาวทั้งหมดสามสิบห้าชิ้น ส่วนดันงูสิบเอ็ดไม่มี drop มิตามะสี่ดาวนะครับ ถัดไปมิตามะห้าดาว ดันงูสิบ drop แปดชิ้น ดันงูสิบเอ็ด drop มิตามะห้าดาวยี่สิบสามชิ้นนะครับ อันนี้ดันงูสิบเอ็ดชนะขาดเลยเนาะ ถัดไปดันงูสิบมิตามะหกดาว ผมฟาร์มไปสิบรอบไม่ drop เลยนะครับ ส่วนดันงูสิบเอ็ดเนี่ย drop มาทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกัน ถัดไปดันงูสิบ drop เกล็ดงูดำทั้งหมดเก้าชิ้น เทียบกับดันงูสิบเอ็ดก็คือสิบเก้าชิ้นต่างกันสองเท่าตัวเนาะ แล้วก็ดันงูสิบ drop เกล็ดงูทองหนึ่งชิ้น ส่วนดันงูสิบเอ็ด drop เกล็ดงูทองสามชิ้นนะครับ ในเรื่องของเงินดันงูสิบ drop เงินทั้งหมดหกพันเจ็ดสิบ ส่วนดันงูสิบเอ็ด drop หกพันสี่ร้อยห้าสิบนะ ต่างกันนิดหน่อย ดันงูสิบไม่ drop material เลยเนาะ ส่วนดันงูสิบเอ็ด drop material สี่ดาวทั้งหมดห้าชิ้น ซึ่งมิตามะสี่ดาวหนึ่งอันเนี่ยจะให้ค่าประสบการณ์ในการอัปเกรดมิตามะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เนาะ โดยตัว Material สี่ดาวหนึ่งอันเนี่ยจะให้ค่าประสบการณ์ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี ก็จะเท่ากับว่า Material สี่ดาวหนึ่งอันมีค่าเทียบเท่ากับมิตามะสี่ดาวเจ็ดอัน นั่นหมายความว่าฟาร์มดันงูสิบหรือดันงูสิบเอ็ดเนี่ยถ้าจะหวังเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี ในการอัปเกรดมิตามะให้ไปเป็นเลเวลสิบห้าเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ โดยสรุปก็คือดันงูสิบเอ็ดเนี่ยเอ่อใช้ทรัพยากรเยอะกว่าก็คือฟาร์มใช้ซูชิสิบสองชิ้นนะครับ ดันงูสิบใช้แค่หกชิ้น แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคุ้มเลยก็คือมิตามะหกดาวและห้าดาวได้มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามดันงูสิบเอ็ดฟาร์มได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าตัวมอนในดันงูสิบเอ็ดเนี่ยมีการฟื้น เอช พี ค่อนข้างสูง ดังนั้นจึงต้องการ damage ที่แรงในการฆ่าให้ตายแล้วก็ฟาร์มให้ได้ไวนะครับ
Okay.
โดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะใช้เวลาฟาร์มต่อรอบประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ วินาที แล้วแต่ความพร้อมของทีมที่จัดนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม